สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแบทกับมามีมาเล่นเกม เกมอะไรครับ
พูดเอง
เกมอะไรครับ
เก้าเก้าไหน
เกม Roblox มาเล่น map อะไรจ๊ะ
เก้าเก้าคืน
เก้าสิบเก้า คืน เก้าสิบเก้า ninety-nine in the forest นะจ๊ะ เข้ามาโห อันนี้มามีเข้ามาต้องนานแล้วนะ มายืน เอ เอฟ เค ให้น้องแบทกับพี่โปเขาแบกอยู่ วันนี้ไม่โปมาเล่นด้วย ก็เลยมาได้หลายวันหน่อย
รู้ไหมฐานเนี้ยไอ้กำแพงที่สร้างอยู่ข้างๆเนี่ยอันนี้หนูสร้างเองหมดเลยไอ้เครื่องเนี้ยหนูสร้างเองหมดเลย
มันเป็นเสาขึ้นได้ไหม ไม่เห็นเดิน
อันอันอันนี้มันมีปีนอยู่หนูสร้างเองด้วย
แล้วขึ้นยังไงอะ ขึ้นไม่ได้เลย
มันขึ้นไม่ได้มันเป็นที่ตรวจสอบ
ตอนนี้เราก็ เก้าสิบสี่ วันเหรอ นึกว่า เก้าสิบเก้า วัน ได้ตรงกับแมป คราฟอะไรอีกดีนะ
อย่าครับมั่วได้ไหม
ทำไมล่ะ
มันเสียของเขาหาของตั้งนาน
มันรกไง โอ้โห ของเยอะแยะ
คนนั้นคือต้องรับผิดชอบของด้วย
เดี๋ยวไปเอาไม้ไปคราฟอะไรได้บ้าง
อย่าดีไม้มันหมดง่าย
ง่ายโหกองขนาดเนี้ยไม่มีการหมดหรอก
เฮ้ยถ้าจะไม่เชื่อมามีไม่รู้หรอกว่าไม้มันหาง่ายง่ายขนาดมามี
ใครไปหามา เสกมาดิ ใช่ปะล่ะ
เสกต้นไม้มาแล้วก็ตัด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 ได้เพชรอีกสามเพชร
อ้าว อ๋อ มีคนเสียชีวิตไม่ไปชุบเขาหน่อยเหรอ
ก็ไปเองนี่ถ้าจะชุบอะ
อ้าวไม่มีผ้าพันแผล
อย่าเอาผ้าพันแผลไปหนูมี
ไหนเอามา เราไม่ไปชุบ
โอเค
เอามา
ระวังตัวแล้วด้วยนะ
ไหนอะ ไหนอะ แล้วเขาอยู่ตรงไหนอะ
สีเหลืองมีด้วย
ยังหาเหลืองๆไม่เจอเลย อ๋อ เจอแล้ว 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 ตามแผนที่เหลืองๆไป โอ้ ไปตุยไกลด้วยนะ
คือใจก็เรื่องของเขา
แล้วมีมีผ้าพันแผลกี่อันแบท
อันเดียว
อ้าว แล้วถ้ามีตายทำไงอะ
ก็ก็จะไปช่วยทำเพื่อ
เอา เก็บอาหารไว้ด้วย
เดี๋ยวหนูสร้าง teleport ที่ที่กล่องทองมันมีที่บ้านมันจะมี teleport อยู่กดว่ามาเหมือนมีจะเจอเจอกล่องทองเลย
วาร์ปยังไงอะ วาร์ปไม่เป็นอะ สร้าง teleporter
โอ้ยหมาป่านี่ก็จริงๆ
ทำไมเขาไปตุยไก่จังเลยอะ
มันก็รอแบบ อยู่ไกลแล้วจะไปช่วยทำเพื่อ
คนดีไงเฮ้ยเจอหมาป่า
คนดีคนไม่ดีคน
หลบก่อน
เอ พี คนเดียว
เอา เรา เอ เอฟ เค มาถึงร้อยสามวันแล้วจ้ะ เมื่อกี้มาตอนเก้าสิบสี่นะตอนนี้เป็นร้อยสามวันละ
อุ้ย ไม่ได้ถุงยักษ์ได้ถุงยักษ์
หิมะ หิมะตกแล้วมิจะตายไหม
ไม่รู้เรื่องของคุณ คุณกดวาร์ปมาดิคุณวาร์ปมาคุณจะกล่องทอง
วาร์ปยังไงกดตรงไหนอะ
กดกดชาร์จพลังแล้วก็กด teleport
วาร์ปพลัง
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นที่ฐานโอ้ยหมาป่ามาอีก วาร์ปไปเจอกล่องทองปั๊บ
ไปช่วยจะถึงช่วยชีวิตคนอยู่แล้ว
ก็หมาป่าไล่จะทำไงจะตายเหรอ
ฆ่ามันจี
หมาป่าตัวนี้มันโหดเดี๋ยวข้าให้ดู
ไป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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไปที่ ไม่ต้องฆ่าหนีเรื่องเดียวอ้าว โอ้โห
กับดักป่า
ใครทำกับดักวะเนี่ย ไม่ตาย
ทุกคนเขามีกับดักกันหมดแหละ ช่อง
ใครมีกับดัก
ช่อง
ใครมีกับดัก ไม่ไม่ได้ตายเพราะหมาป่าแต่ตายเพราะ เพราะอะไรเนี่ย <laughs> กับดักนะจ๊ะ มาช่วยชีวิตหน่อยเร็ว
ช่วยไม่ได้ไม่มีผ้าพันแผล
ให้พี่โปมาช่วย ใครก็ได้มาช่วยชีวิตหน่อย
ใครก็ได้มาช่วยชีวิตหน่อย
เร็ว
เร็ว
อุตส่าห์จะไปช่วยเขา
อุตส่าห์จะไปช่วย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเฮ้ยนะ
เร็วๆดิ
เร็วดิ
แบท
แบท
บอกพี่โปมาช่วยหน่อย
บอกพี่โปมาช่วยหน่อย
พามาเลย
พามาเลย
เร็วๆจีเพิ่งจะอัดคลิปได้ไม่กี่นาทีก็ตุยซะแล้ว
เร็ว นาทีไม่ได้เกียร์ทีติวซะละ
มาแล้วเขาวาร์ปมาแล้ว
มาแล้วเขามาว้ามาแล้วสวักโซดา
อ้าว เขามาฝังศพหมีแทนน่ะ
สมน้ำหน้า
เฮ้ย ชุบดิชุบชุบ
สวักโซดา
อ้าวแล้วผ้าพันแผลหมีหายไปไหนอะ
เรียบร้อย ตกตกกับดัก ฟ้ามันแผลมันก็อยู่ในกับดักแล้วลงไปก็ตายทีเดียว
อ้าวพี่เขาฝังศพเฉยเลย บอกให้มาช่วย จะฟื้นไหมเนี่ย
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าว
อ้าว พี่เขาจะตุยแล้วแพท
โอเค โปรนะ
เออ โดนโดนโดนกวางไล่อะ
ว่าทีแล้วหยิบกล่องทองเขาตายยัง โปรอะ
ไม่เห็นนะ
ทำไมโปรโปรเขาบินกลับมาที่ฐานแล้ว
บอกมาช่วยมีก่อน
เขาช่วยคนอื่นก่อน
เร็ว
หรือหรือดูเขาว่าคนอื่นดิ
ฮะ อ๋อทำไมเขาเขาเอามีกลับไปที่ฐานก่อนดิ เอามีกลับไปที่ฐานก่อน เดี๋ยวจะหนาวตายแล้วเนี่ย อยู่ในหลุม แบทบอกให้หน่อย
แม่งหนูขอทอด พี เอฟ ซี ก่อน
อย่าพึ่งจีมาช่วยชีวิตมีก่อนใครมาช่วยเลย
หนูทอด พีเอฟซี โปกำลังบินไปอยู่หนูคิดว่าโปจะบินเร็วขนาดนั้น
เดี๋ยวมีสองชีวิตใกล้ๆ อ๋อ เขาเอา
เอาแหละ
เขาเขาเอา
เอาอะไร
ศพไปไว้ที่ฐานนะ หนึ่งศพ แต่ตอนเนี้ยเสียชีวิตจะเน่าตายอยู่แล้ว
ตัวนี้อะไร ไม่เชียร์
พินแบทแมนมาสร้างไฟฉายทำไมมาช่วยหมีก่อน พี่เขาบอกอะไร ผมจะมาช่วยช่วยเลยเร็วๆ จะรอดไหมเนี่ย สภาพศพ <laughs> ช่วยยังไงเนี่ยให้หนักกว่าเดิม อ้าวเย่ มาแล้ว กะจะมาช่วยคนอื่น กลับแล้ว ไม่ไปด้านนอกแล้ว
สแวักโซดา
เฮ้ยเจอหมาป่า เจอหมาป่า หา โห กลัวโดนกับดักอีกอะ รอบนี้เราต้องเดินอย่างระมัดระวัง ใครเขาเอ้ยเอ้ยจะจะจะตายแล้วโดนหมาป่าไล่ ใครเขาสร้างกับดักไว้อะแบท
ลัทธิ
ลัทธิอะ ถ้าตอนนี้ตายก็คือ ยอมละ
อุ๊ยวันที่เราสิบสอง โอ วี อาร์ หรือว่า เอฟ ซี Mobile
หาฐานไม่เจอ อ่ะ มีไม้กั้นเดินเข้ายังไงเนี่ย หาทางเข้าไม่เจอ
โอ้โหตอนนี้แคมป์ไฟแบบนี้ดูดิ ใหญ่มากอะโอเวอร์วังอลังการ
โอ้อาหารเยอะจัง เหรอ เราสามารถทำให้แคมป์ไฟใหญ่ขนาดนั้นได้ด้วย
เพราะหนูสร้างไฟฉายมันทำให้แคมป์ไฟใหญ่ขึ้น
อืม อ๋อ เก็บอาหารไป อาหารใกล้หมดยัง มามี
เนี่ยโปก็มาเสกอาหารเองทีหลัง มี
เดิน
เราเรากำลังทำเนื้อ พี เอฟ ซี กินอยู่ดูนี่ดู
ทุเรศสงสารเขา
ดูดูเขาอยู่บนหม้อทอดของเรา
อืมว่าโทษไร้น้ำมันนะ เก็บอาหารไปด้วย
ดูชัมบะอี
จะตายเพราะหิวอีกแล้วค่ะ
กินไป ไป
เย่หาทางเข้าเจอแล้ว อันนี้คือแท่นอะไรอะแบทเนี่ย แท่นชาร์จ teleport คืออะไรอะ
แล้วมามีพอมามีไป กดกดชาร์จจนสูงสุดแล้วก็กด teleport แบบนี้จะว้าไปกล่องทอง
กดชาร์จ
<coughs> เฮ้ยมามีมามีมาที่กล่องทองแล้วไม่ต้อง
อ๋อ ไหนกองทอง
นี่ ขอให้เปิดได้ขวานแดง
เออ อ้าวไอเอ็กดีเสียชีวิต
เอ๊ะมีเอ๊ะ
แล้วทำไงอะ
แล้วบัต
จะช่วยเขาได้ยังไงอะ อ้าว แล้วเจอบุกทำไงอะ นี่มีกลับเข้ามาที่ฐานนึงเนี่ย
ดูนะดู
ยังไม่กลับเลยแบทแมน เฮ้ยหมาหมามีโดนหมาป่า จะตุยแล้วจะตุยแล้วอ้าว ตุยอีกแล้วค่ะ <laughs> รอบนี้ไปจริงแล้วตุยแล้ว สรุปมามีอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยสิบสองวันนะจ๊ะ
เฮ้ยหมาป่าอัลฟา
แบทแมนยังมีชีวิตอยู่อ่ะแล้วแบทชบพี่ เอ็กซ์ ดีได้ยัง ไอดี
กำลังเข้าไปชุบกำลังเข้าไป
อะไรเนี่ย ชุบได้ยัง แล้วแบทมีผ้าพันแผลเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปเผื่อเจอพันแผล
อืม สำหรับคลิปนี้มามิกับน้องแบทขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บุ๋ย